มาพูดถึงการทรงฌานอีกสักเล็กน้อย บางทียังคนยังเข้าใจผิดกันอยู่ เรื่องการทรงฌานอย่างเงี้ย แรกๆเราไม่รู้หรอกว่าชั้นหนึ่งชั้นสองสามชั้นสี่นี่เป็นยังไงเราก็ดูลมหายใจไว้ก่อน ดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกพอเราดูลมไปแล้วเนี่ย พอเราผ่านนิวรณ์ไปหมดละมันก็จะ จิตเราก็จะค่อยๆสงบลง จากที่เรารู้ลมตั้งแต่จมูกผ่านหน้าอกถึงท้อง พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเราหายใจเข้าเนี่ย จากนาสิกก็คือจมูกถึงอุระ อุระก็คือหน้าอก ก็ไปถึงนาภีสุดท้าย นาภีก็คือท้อง ออกหายใจออกก็คือจากนาภีมาถึงอุระ แล้วออกมาทางนาสิกก็คือหายใจตั้งแต่เข้าจมูก ผ่านหน้าอกถึงท้อง นาภีก็คือท้องอุระก็คือหน้าอกนาสิกเนี่ยก็คือจมูกเราก็ไม่พูดบาลีละเราก็จะ พูดง่ายๆก็คือหายใจเข้าตั้งแต่รู้ตั้งแต่จมูก ผ่านหน้าอกถึงท้องเราดูอย่างเงี้ยดูเข้าดูออกดูเข้าดูออก พอจิตเรามันผ่านนิวรณ์ห้าประการไปได้ละเราจะดูเราก็จะเห็นความ ลมหายใจเราพอเราสงบแล้วไม่คิดอะไรเลยละเราก็จะดูลม หายใจเข้าไปพูด หายใจออกมาโท ทีนี้เราก็รู้ลมเข้ารู้ลมออกละ รู้เข้ารู้ออกจนจิตเราอะสงบ เราจะเห็นลมหายใจของเราอะเป็นควันสีขาวๆเหมือนเราเหมือนเรา กาต้มน้ำ ที่มันพุ่งออกมาเราจะเห็นเป็นขาวๆหรือก็ไม่ หรือไม่ก็เหมือนเห็นควันบุหรี่เห็นไหมที่เขาสูบบุหรี่แล้วก็พ่นควันออกมาอย่างนั้นนะ ลมหายใจเราก็จะเป็นอย่างนั้นนะเราดูด้วยจิตนะเราจะเห็นด้วยจิตไม่ได้เห็นด้วยตา เราดูหลับเราหลับตาอยู่เราจะมองไม่เห็นเราหลับตาหายใจเข้าพูดหายใจออกโท เห็นไหมมันจะเห็นเป็นอย่างนั้นเลยนะจิตสงบ แล้วสักพักหนึ่งพอเราสงบละ ลมหายใจมันก็จะสั้นลงจากที่เรารู้จากจมูกผ่านหน้าอกถึงท้อง ทีนี้เราก็จะรู้ตั้งแต่ ท้อง ตั้งแต่ หน้าอกถึงท้องจากท้องถึงหน้าอกอย่างเงี้ย พอดูต่อไปอีกมันก็จะเบาลงเบาลงทีนี้เราจะรู้จากลิ้นปี่ ถึงท้องจากท้องถึงลิ้นปี่ตอนนั้นเราไม่รู้หรอกมันเป็นฌานอะไร จนนิ่งจนดูไปเรื่อยๆเราดูอย่างเงี้ยดูลมเข้าลมออกนิ่งมันเบาแค่ไหนก็ปล่อยมันเราเป็นแค่เป็นผู้รู้เราไม่ใช่เป็นผู้คิด เฮ้ยทำไมมันเบาลงอย่าไปคิดอย่างนั้น เป็นผู้รู้อย่างเดียวเป็นผู้ดูเป็นคนดูอย่างเดียว ตอนเนี้ยพอสุดท้ายมันก็ไปหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกาย หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายเนี่ยเราก็ดูดูความว่างมันจะว่างเฉย ที่ศูนย์กลางกายของเรา เราก็ดูความว่าง พอมาถึงจุดหนึ่งที่เราได้ ระดับของมัน ได้ถึงจุดของมัน มันจะมีแสงโอภาสเกิดขึ้นพอเราถึงพอนิ่งที่ศูนย์กลางกายเสร็จแล้ว หลังจากนั้นอะ มันจะว่างจะเห็นความมีความว่างเราดูความว่างอย่างเดียวพอความว่างอย่างเราดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะมีแสงโอภาสเกิดขึ้นที่ว่าแสงสีขาวก็ได้บางคนอาจจะเป็นเห็นเป็นสีทองหรือสีขาว เรียกว่าเขาเรียกว่าแสงโอภาสแสงที่ควรแก่งานที่พระเจ้าบอก คือนี่แสง แสงแห่งปัญญาพระพุทธเจ้าเรียกว่าแสงแห่งปัญญา คือตอนเนี้ยพอเรามาถึงจุดนี้เราจะไม่มีกิเลสเลยนิวรณ์ห้าประการที่เราจะต้องเจอน่ะ เราก็จะไม่มีละจิตเราก็นั่งเฉย จะมีแต่ความว่างสว่างอยู่ที่ศูนย์กลางกายเห็นไหม ตอนนี้พอเนี้ยเราก็ถอนมาเราก็อธิษฐานว่าเออ ขอถอนมา ฌานหนึ่ง พอพูดอย่างนี้ปุ๊บทีนี้มันก็จะรู้ลมหายใจจากจมูกผ่านหน้าอกถึงท้องจากท้องผ่านหน้าอกถึงจมูกจะรู้ลมเข้ารู้ลมอย่างเงี้ย ถึงตอนนั้นเราถึงจะรู้ว่าอ๋อนี่มันคือฌานหนึ่งเห็นไหม ถ้าเราไม่ผ่านฌานสี่เราจะไม่รู้จักฌานหนึ่งเพราะเราต้องอธิษฐานก่อนว่าเออขอ เข้าไปฌานหนึ่งพอสุดพอ พอเราฌานหนึ่งเสร็จแล้วเราก็เออขอไปฌานสาม เราก็จะมารู้ลมตั้งแต่ลิ้นปี่ ถึงท้องจากท้องถึงลิ้นปี่เราก็ถึงอ๋อมาถึงตอนเนี้ย ตัวเรามันจะแน่นแน่นเพราะฌานสามเนี่ยมันจะแน่นนะมันแน่นและตัวเราจะตรง ตรงตัวตรงเลยแข็งตัวตรงนี่คือฌานสามเราก็ได้อ๋อนี่คือฌานสามเราจะรู้ละ แล้วเราก็อธิษฐานไปขอไปฌานสองมันก็เราก็จะรู้ตั้งแต่หน้าอก ถึงท้อง ลมหายใจเราจะรู้แต่หน้าอกถึงท้องจากท้องถึงหน้าอกรู้กลับไปกลับมาอ๋อถึงตอนเนี้ยเราจึงรู้อ๋อนี่มันคือฌานสอง เราก็กลับไป ฌานสี่เราไปฌานสี่มันก็นิ่งที่ศูนย์กลางกาย ทีนี้เราก็ ยกจิต แล้วก็ขอมาฌานหนึ่ง ฌานหนึ่งเนี่ยเราก็พิจารณาได้ละ ไม่ใช่ว่า เพราะ บางคน ได้ฌานหนึ่งดูฌานหนึ่งพิจารณาเลยมันไม่ได้เราต้องไปถึงฌานสี่ก่อน ฌานสี่แล้วมาฌานหนึ่งนะเราจะพิจารณาได้เพราะว่าเราผ่าน ฌานสี่มาแล้วผ่านที่ จุดเขาเรียกว่าจุดของมันที่ มี มีแสงโอภาส แสงโอภาสเกิดขึ้น หรือญาณทัศนะ เราก็มาพิจารณาตัวนี้พิจารณา อยู่ในฌานหนึ่งก็ได้พิจารณารู้ลมเข้าเราเราก็มาพิจารณาพิจารณาอะไร เราก็มาพิจารณาเรื่องกายนี่แหละกายนี่เรามาดู เราก็มาตรงที่มหาสติปัฏฐานสี่ ที่พระเจ้าตรัส ดูกายเวทนาดูจิตดูธรรมตอนนี้เรามาดูกาย มาดูกายดูอะไร ดูสามัญลักษณะของกายนี้ก็คือกายนี้มีสามัญลักษณะสามประการคือ มีแก่ เป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตา เป็นอนิจจังก็คือมันไม่เที่ยงร่างกายของเรานี่มันไม่เที่ยงเห็นไหมทุกขังก็คือมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นะ ก็คืออนิจจังมันก็ไม่เที่ยงเห็นไหมมันก็แก่เราบังคับมันไม่ได้ มันทุกขังคือมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และเป็นอนัตตาอนัตตานี่คือไม่สามารถจะบังคับมันให้มัน ออยู่ยงคงกระพันได้อนัตตานี่ แปลว่าไม่มีตัวไม่มีตนแปลอย่างก็คือไม่สามารถบังคับบัญชามันได้ ไหมกายนี้มันเป็นของมันเนี่ยคือ ลักษณะของกายนี้ก็คือมันเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยง เป็นทุกขังคือทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ไหมเราบอกเราไม่อยากให้มันแก่มันก็แก่ไหม เราไม่อยากให้มันเจ็บมันก็เจ็บเราไม่อยากตายมันก็ต้องตายคือมันเป็นลักษณะของกาย กายที่พระพุทธเจ้าให้ดูก็คือกายแบบนี้ ไม่ใช่ว่าดูกายมันคนก็ไปแปลผิดให้ดูกายก็คือตอนนี้กายกำลังร้อนกายกำลังหนาวนะ ดูร้อนรู้ร้อนกายร้อนกายหนาวมา อ่ามันเขาเขาเขาแปลผิดไปเขาสอนผิดไป ดูกายที่พระพุทธเจ้าให้ดูก็คือดูสามัญลักษณะของกายนี้ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา คือกายที่เราดูดูกายพระพุทธเจ้าบอกว่า ดูกายก็ดูแบบนี้กายนี้เราดูได้ยังไงเราดู อนิจจังทุกขังอนัตตาเราดูแบบไหนบ้าง เราก็แยกมาอีกก็คือการดูกายนี่ดูได้หลายแบบก็คือ ดูเป็นธาตุทั้งสี่ก็ได้นะกายนี้ประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม อ่าเราดูแบบนี้ก็ได้ หรือเราดู ป่าช้าทั้งเก้าก็ได้ก็เห็นมันมันไม่เที่ยงเห็นไหมสุดท้ายมันก็หายไปหมดสลายหายไปหมด ป่าช้าทั้งเก้าก็ได้ที่เราแนะนำกันไปเรื่องกะละมังสี่ใบก็คือแยกธาตุอย่างนี้ เนี่ยให้เรารู้ว่ากายนี้มันไม่ใช่ของเรานะ พอสุดท้ายมาพอเราแยกให้กายนี้ก็คือประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมอย่างที่บอกที่เขาตามเขาบอกว่าสี่คนหามก็คือสี่คนหามก็คือ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟประกอบกันเป็น เป็นร่างกายของเรานะคือธาตุทั้งสี่นี่หามกันขึ้นมา ถ้าธาตุทั้งสี่สามัคคีกันร่างกายเราก็อยู่ได้ แต่บางทีธาตุใดธาตุหนึ่งเลลวนไปใช่ไหม อย่างธาตุ ธาตุดิน เราธาตุดินอย่างเงี้ยเราเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆอย่างเงี้ย ธาตุดินเราก็ชำรุดละเราอาจจะตายได้ ธาตุน้ำเห็นไหมท้องเสียมากๆเราก็ตายได้เหมือนกัน ธาตุไฟอย่างเงี้ยถ้าไฟร้อนมากๆเห็นไหมเป็นไข้สูง น้ำเดือดเราก็ตายเหมือนกันนะไข้สูงชักตาย เส้นเลือดในสมองแตกตายกันนะ หนาวมากๆก็ตายเหมือนกันนะเลือดแข็งก็ตายเหมือนกัน ธาตุลมก็เหมือนกัน ธาตุทั้งสี่เนี่ยถ้ามันประกอบกันขึ้นมาหามกันขึ้นมา ทุกทุกธาตุเนี่ยสามัคคีกันเห็นไหมเราก็อยู่ดีมีสุขแต่ถ้าธาตุใดธาตุหนึ่งเลลวนไป เราก็จะมีปัญหาในเรื่องธาตุนั้นๆเหมือนกันเนี่ยให้เราพิจารณาอย่างเนี้ย นี่ก็คือการพิจารณากายนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย คือ สติปัฏฐานสี่คือการดูกายดูเวทนาดูจิตดูธรรม ที่พระพุทธเจ้าบอกก็คือเนี่ยก็คือเหมือนทางสายเอกสายเดียวที่มีสายอื่นยิ่งกว่า ก็คือ มรรคมีองค์แปดใช่ไหมมันต้องประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญาเหมือนกัน ตรงนี้เขาก็ดูเหมือนกันทุกอย่างเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก่อนก็คือศีลต้องมาก่อนใช่ไหมเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะปฏิบัติได้ดีเราต้องมีศีลนะก่อนใช่ไหม ศีลดีจะทำให้เรามีสมาธิดีสมาธิดีจะทำให้มีปัญญาดี อย่างตามที่เราเคยแนะนำไปอ่ะถ้าเรา บางคนไม่รักษาศีลโอกาสยากที่จะได้มรรคได้ผลไม่มีเลยอ่ะอย่างนี้ดีกว่า สมาธิเนี่ยก็ไม่ได้ให้ บรรลุไม่ได้เราต้องมีปัญญาจะบรรลุถึงขั้นไหนขั้นไหนเนี่ย นั่งเฉยบางคนทรงฌานได้โอ้โหเป็นวันๆอย่างนั้นนะก็ไม่ได้ว่าจะบรรลุมรรคผลตราบใดที่ไม่ยกจิตขึ้นมาวิปัสสนา ธรรม แล้วก็ ปัญญาจะไม่เกิด เราจะได้มรรคได้ผลก็คือได้อริยะตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์เนี่ยเราต้องยกจิตขึ้นมาวิปัสสนา วิปัสสนาเรื่องอะไรก็เรื่องกายนี่แหละ อย่างที่ พระพุทธเจ้า แนะนำพระที่บวชใหม่ก่อนที่จะให้กรรมฐานเสร็จแล้วก็ไปหาพระสารีบุตรก่อนนะก็ก็ทุกองค์ก็ไปถามพระสารีบุตรว่าอยากจะได้บวชเสร็จแล้วอยากจะได้พระโสดาบันต้องทำยังไง พระสารีบุตรก็ให้พิจารณากาย อยากได้พระสกิทาคามีก็พิจารณากาย อยากได้อนาคามีก็พิจารณากาย อยากได้พระอรหันต์ก็พิจารณากายเพราะฉะนั้นกายนี่มันสำคัญ เพราะว่ากายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นเราคิดว่ากายนี้มันคือเราเราคือกายนี้ เราจะแยกมันว่ากายนี้มันไม่ใช่ของเรานี่มันยาก มันอยู่กับเรามาตั้งนานใช่ไหมถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่มีวิปัสสนาญาณอย่างเงี้ย เราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่ากายนี้มันไม่ใช่ของเราจริงๆจนกว่าเราจะ สมสมถะจนได้สงฌานสี่แล้วยกจิตขึ้นมา พิจารณาเนี่ยเป็นธาตุเราถึงจะได้รู้ว่าโอ้กายนี้มันก็คือประกอบด้วยธาตุทั้งสี่นั่นเอง เราก็คือวิญญาณธาตุที่มาอาศัยกายนี้อยู่ กายถึงบอกว่ากายนี้ประกอบด้วย ส่วนประกอบห้ากองก็คือ มีรูปรูปก็คือร่างกายของเรารูปนี่ก็ประกอบด้วยสี่สี่ส่วนก็คือ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเรียกว่ารูป และนามนี่ก็คือเวทนาเวทนาก็คืออารมณ์ เวทนาสัญญาก็คือความจำสังขารคือการปรุงแต่งในที่นี้เราเราพูดถึงการปรุงแต่งของจิต แล้วก็วิญญาณที่มาอาศัยกายนี้อยู่ พอปฏิสนธิเกิดในครรภ์มารดาปุ๊บ เราก็ วิญญาณธาตุเนี่ยเข้าไปสู่แล้วก็ไปยึด กายนี้มันเป็นของเรานะมันเป็นของเรานะเห็นไหมเพราะเราไปยึดมันตั้งแต่แรก เราก็คิดว่ามันเป็นเราเราเป็นมันแต่จริงมันไม่ใช่ กายนี้มันเป็นของมันอย่างเงี้ย มันมีหน้าที่หน้าที่ของกายนี้ก็คือ แก่แก่แล้วเจ็บเจ็บแล้วตายเป็นเรื่องธรรมดามันแก่ไปทุกวัน เกิดหนึ่งวันก็แก่หนึ่งวันเกิดสิบ สิบปีก็แก่สิบปีมันแก่ตลอด มันเป็นเรื่องของกายนี้มันเป็นของมันอย่างเงี้ย เราจะรู้หรือไม่รู้มันก็เป็นของมันอย่างเงี้ยจนกว่าเราจะ ทรงฌานได้เราถึงจะได้รู้ว่าอ๋อกายนี่มันเป็นแบบนี้เรารู้จากใจของเรา แล้วเราก็จะสามารถ ละกายได้ ถ้าเราละกายได้มันเราก็ได้คุณสมบัติข้อที่หนึ่งของพระโสดาบันเนี่ยละสกายทิฏฐิ เราจะละได้ก็ต่อเมื่อเราทรงฌานให้ได้ก่อนพิจารณาให้ได้ก่อน ให้รู้ว่ากายนี้มันไม่ใช่ของเราจริงๆเราก็ได้คุณสมบัติข้อที่หนึ่งพระโสดาบัน เห็นไหมเรามาปฏิบัติเนี่ยเราเชื่อเนี่ยพุทธธรรมพระสงฆ์อยู่แล้วศีลเราบริสุทธิ์อยู่แล้ว เราจะไม่ไปเชื่อมงคลข่าวลือต่างๆอย่างที่คุยกันเรื่องหมอดูอย่างเงี้ยคนที่ไปเชื่อหมอดู ไม่มีโอกาสเลยที่จะได้มรรคได้ผลคือ ไม่มีโอกาสได้พระโสดาบันบางคนโอ้ยังดูหมอดูอยู่เลยไปชอบไปดูหมอไปไหว้เจ้าไปตรงนู้นตรงนี้ บอกว่าตัวเองได้พระโสดาบันเนี่ยโอ้โหเอาอะไรมาพูดไม่มีไม่มีโอกาส บางคนโอ้ศีลก็ยังไม่ดีเลยสมาธิก็ไม่ดี เนี่ยได้โสดาบันแล้วนะ เอาอะไรมาพูดคุณสมบัติยังไม่ได้สักข้อเลย พระพุทธเจ้าก็บอกคุณสมบัติให้เรามาแล้วว่าเราต้องทำยังไงเราถึงจะได้พระโสดาบัน ได้พระอริยะ ถ้าตราบใดที่เราศีลไม่ดีสมาธิไม่ดีปัญญาไม่ดีโอกาส ได้มรรคได้ผลเนี่ยมันไม่มีเลย เพราะฉะนั้นน่ะอย่างพวกเราเนี่ยมาปฏิบัติกันอย่างเงี้ยเรามา เริ่มเริ่มปฏิบัติกัน ให้มันจริงมันจังและให้มันถูก ถูกตามที่พุทธเจ้าสอนนะ ไม่ใช่ถูกตามเกจิทั้งหลายเราต้องปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่อันไหนที่ไม่ใช่ทางที่พุทธเจ้าสอนอย่าไปเอาอย่าไปทำ พุทธเจ้าสอนเนี่ยมีศีลสมาธิปัญญา เราต้องทำตามพุทธเจ้าไม่ไปทำตามที่ว่าเออเอาปัญญาอย่างเดียวก็พอละ ไม่มีศีลไม่มีสมาธิแล้วปัญญามันจะเกิดได้ยังไง ให้เราไปคิดนั่งสมาธิเนี่ยให้ทรงฌานให้มันได้ มันอาจจะยากหน่อยนะใหม่ๆเนี่ยแต่ถ้าเราทรงฌานได้ดีเราจะมีความสุขมากเลยเราเออ คนพูดเนี่ย คนที่แนะนำเราอย่างเงี้ยบอกว่าฌานนี้แบบนี้ฌานหนึ่งแบบนี้ เราฟังก็ได้แค่ฟังอย่างที่บอกไปเชียงใหม่อย่างเงี้ยเราไม่ได้ไปจริงเราก็ไม่รู้จริง แต่ถ้าวันไหนที่เราทรงฌานได้เราจะรู้แล้วโอ้ มันมีความสุขอย่างนี้นี่เองการทรงฌานได้ มันจะมีความสุขเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะ แต่พอถึงเวลาตอนนั้นบางคนก็โอ้สุขเหลือเกินสุขเหลือเกินได้ฌานสี่เนี่ยสุขมาก ก็ไม่ไปไหนละนั่งอยู่ตรงเนี้ยดูแสงสว่างทั้งวัน ดูความว่างโอ้สุขเหลือเกินสุขเหลือเกินนะไม่ไปคิดจะไปยกจิตขึ้นวิปัสสนาญาณอย่างนั้นก็แย่ ไม่ได้มรรคไม่ได้ผลเหมือนกัน ถ้าเราจิตเราสงบแล้วเราต้องยกจิตขึ้นมาพิจารณาธรรมเราจะถึงจะได้เกิดปัญญา จะได้รู้เห็นตามความเป็นจริง หวังว่าทุกคนคงเอาไปคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆ เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญา หายใจเข้าพุทหายใจออกโทยืดตัวตรงๆหายใจเข้าพุทหายใจออกโท หายใจเข้าพุทหายใจออกโทเอาจิตหรือความรู้สึกตั้งไว้ที่กลางกระหม่อม เลื่อนความรู้สึกมาที่คอสองข้าง เลื่อนไปตามหัวไหล่ทั้งสอง เลื่อนไปตามโคนแขนทั้งสอง จนถึงข้อศอก เลื่อนไปตามปลายแขนทั้งสอง จนถึงข้อมือ ถึงฝ่ามือ และยกมือขึ้นพนมเราจะแผ่เมตตา